มีใครที่ไม่กล้าปฏิเสธงานบางงานจากคนอื่นไหมครับบางทีทำให้ตัวเองงานล้นมือจนบางที burnout ไปเลยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาชวนคุยเกี่ยวกับการปฏิเสธงานบางงาน เพื่อช่วยเพิ่ม productivity ให้กับตัวเองครับอย่างแรกนะครับต้องบอกเลยว่างานบางงานเนี่ยที่เราอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเข้าไปช่วยในจุดๆนั้นเนี่ยนะครับหรือว่าบางทีเรามีงานหลักในส่วนของเราที่กำลังทำอยู่เนี่ยแบบนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีเหตุผลเพียงพอที่จะปฏิเสธงานนะครับวันนี้นะครับผมมีประมาณสามเคสเนาะที่จะนำมาชวนคุยกันนะครับว่าเราควรจะปฏิเสธงานบางงาน หรือว่างานไหนเนี่ยที่เราควรปฏิเสธบ้าง หรือว่าอยู่ในสถานการณ์แบบไหนนั่นเองนะครับอันแรกเลยเนี่ยต้องบอกว่างานบางงานที่เราอาจจะไม่ได้จำเป็นที่ต้องอยู่ในจุดๆนั้นนะครับที่เราต้องเข้าไปช่วยเนาะหรือว่างานหรือว่าเรามีงานหลักในส่วนของเราที่กำลังทำอยู่นะครับแบบนี้เนี่ยก็เป็นเหตุผลที่เพียงพอนะครับที่เราจะปฏิเสธงานไปนะครับว่างานหลักของเราเนี่ยก็จำเป็นอยู่นะใน part ที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้มันอาจจะต้องส่งเหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าต้องการให้ช่วยงานในส่วนส่วนนี้จริงๆเนี่ยก็ให้ลองไปคุยกับ team lead ของเรานะครับว่าเออเราอยากแทรกงานนี้เราขอทำก่อนได้ไหมหรือว่าคิวด่วนๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะอยากให้ลองคุยกันเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนรู้ว่าตัวเองงานเต็มมือเลยเนาะแต่ว่ายังรับงานมาเรื่อยๆนะครับจนบางทีเราทำไม่ทันแล้วกลายเป็นว่าเราเสียเครดิตนะครับหรือว่า team lead ของเราเนี่ยก็อาจจะเสียภาพลักษณ์ในการทำงาน หรือว่าการ manage งานที่ไม่ดีด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครนะครับที่ยังทำงานอยู่ under team lead เนี่ยหรือว่ายังมีคนที่คอย manage งานให้กับใน part งานของเราเนี่ยก็แนะนำให้ใครที่จะมาเพิ่มงานของเรานะครับให้ไปคุยกับ team lead ของเราก่อนนั่นเองเนาะเพื่อที่จะได้คุยตรงกันว่าโอเคงานนี้เรา pause นะแล้วเดี๋ยวเราทำงานนี้ไปก่อนนะครับก็จะได้ไม่เสีย workflow แล้วก็เสียจิตใจของเราด้วยนะครับบางทีงานมันเยอะมันเครียดนะทุกคนมันทำให้เราหมดแรงหมดพลังได้นะครับจนบางคนแบบทำงานไปนาน burnout ด้วยนะครับเพราะว่าเจออะไรที่มัน toxic แบบเนี้ยบ่อยๆนั่นเองนะครับต่อมาครับคือการแทรกคิวงานด่วนติดกันหลายๆ ครั้งนั่นเองนะครับจริงๆเนี่ยงานด่วนเนี่ยมันก็มีได้นะเอาจริงมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยชอบมาอ้างว่ามันด่วนตลอดเลยนะครับแล้วทำให้งานหลักของเราเนี่ยไม่เสร็จเนี่ยอันนี้ก็ต้องปฏิเสธได้เหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ยผมว่าสำคัญมากๆเลยนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะบางทีมันมีงานที่มันแบบมันแย่มากๆบางคนรู้สึกว่ามัน toxic กับตัวเองอ่ะบางทีเราเป็นคนที่บริหารจัดการงานดีอยู่แล้วนะครับเราเป็นคนที่วางไว้แล้วว่าหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างแต่บางทีเจอเดี๋ยวเดี๋ยวแทรกเดี๋ยวแทรกเดี๋ยวแทรกเนี่ยจนทำให้งานหลักของเราเนี่ยมันต้องขยับออกไปขยับออกไปเนี่ยกลายเป็นว่าเขาก็จะมาโทษเราครับว่าเออทำไมคุณบริหารงานไม่ดีเลยทั้งที่เราเนี่ยบริหารไปแล้วนะครับแล้วมันด่วนทุกครั้งเลยอ่ะบางทีคนคนนี้มาบอกด่วนด่วนด่วนรีบรีบตลอดเลยนะครับอันนี้เนี่ยอยากให้ลองที่จะบอกไปเลยว่าพี่ครับตอนนี้ผมเนี่ยติดงานนี้อยู่นะครับงานนี้ก็ต้องรีบส่งเหมือนกันของพี่สามารถต่อคิววันนี้ได้ไหมมันมันไม่สามารถมาแทรกทำตอนนี้ได้เลยนะครับอะไรก็อย่างนี้ก็ต้องคุยคุยกันเป็น เคสไปนั่นเองนะครับสองอันแล้วนะครับคิดว่าหลายๆคนน่าจะได้ไอเดียกันมากขึ้นเนาะต่อมาที่สามครับคือเห็นว่าบางทีเป็นเวลาพักของเราเนี่ยแล้วเห็นเราว่างเนี่ยก็เลยเอางานมาให้ทำเพิ่มซะเลยนะครับทั้งที่งานหลักของเรานี่ก็ยังไม่เสร็จนะครับก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเราควรที่จะปฏิเสธไปเนาะเพราะว่าเวลาพักก็ถือเป็นสิ่งที่สำคัญในการทำงานนะครับก็ที่ผมเอาตัวอย่างนี้มาคุยกันเนี่ยก็คืออยากจะบอกว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเคลียร์งานของเราเสร็จเร็วเร็วกว่าที่เราวางแผนไว้เนาะสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วบางคนเขาเห็นเราว่างอย่างนี้ใช่ไหมเขารู้สึกเอ้ยเนาว่างอยู่นี่ก็เอางานไปทำเพิ่มนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีงานที่จะต้องทำต่อหลังจากเวลาพักที่เราทำงานเสร็จก่อนนะครับซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนเริ่มเอามาทำกันนะเพราะว่าเราพยายามจะบริหารเวลาในการทำงานให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นเรารู้แล้วว่างานเนี่ยเเราใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับแต่ถ้าวันไหนเราแบบ productive เนี่ยเราอาจจะทำงานเสร็จภายใน สี่สิบ นาทีอย่างเงี้ยนะครับกลายเป็นว่าเราก็จะมีโบนัสให้กับตัวเองเนี่ยให้กับเราแล้วว่าเรามีเวลาพักฟรีๆยี่สิบ นาทีนะครับเพื่อที่จะเตรียมพร้อมหรือว่า refresh ร่างกายของเราเด็กก่อนที่จะทำงานถัดไปนั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าใครที่เห็นนะครับว่าคนในทีมหรือว่าใครว่างอยู่ที่เขาทำงานเสร็จเสร็จเร็วเนี่ยผมแนะนำว่าลองเข้าไปคุยดูนะครับว่าเขามีสล็อตในการทำงานของเราเนี่ยวันไหนบ้างหรือว่าช่วงเวลาไหนบ้างนะครับเราไม่ควรจะไปแทรกตอนนั้นเลยที่เขานั่งพักอยู่นั่นเองครับเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างนะมันทำให้คนทำงานเนี่ยรู้สึกว่ามัน fresh นะครับรู้สึกว่าเราได้พักผ่อนเราได้ให้กำลังใจตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่อาจจะมีคนในทีมหรือว่ามีเพื่อนร่วมงานที่เป็นแบบนี้อยู่นั่นเองครับจริงๆเนี่ยผมก็มีอีกหลากหลายเหตุการณ์เลยนะครับที่จะเอามาแชร์กันเนาะแต่ผมคิดว่าแต่ละคนก็อาจจะโดนไม่เหมือนกันนะครับบางคนโดนแทรกหรือว่าเรียกไป support งานในส่วนอื่นๆอีกเนี่ยแล้วก็บางทีมันอาจจะแย่มากจนผมคิดว่ามันอาจจะพูดไม่ได้หมดนะครับซึ่งวันนี้ก็ต้องขอยกตัวอย่างมาเท่านี้นะครับให้ทุกคนพอ get idea เนาะว่าการปฏิเสธงานเนี่ยมันไม่ได้แย่นะครับมันไม่ได้ทำให้เราดูเป็นคนที่ขี้เกียจหรือว่าอะไรนะครับแต่มันเป็นการบ่งบอกว่าเรา respect ในเวลาของเราเรา respect ในการแบ่งเวลาของเราในงานของเรานั่นเองนะครับเราไม่ควรที่จะให้ใครนะครับคิดว่า part งานที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันสามารถมาแทรกได้ตลอดนะครับหรือว่าเขาเห็นว่างานของเราเนี่ยมันไม่ได้สำคัญเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเราอยากให้ทุกคนเนี่ยเคารพซึ่งกันและกันเนาะการที่เราปฏิเสธงานเนี่ยทำให้เราดูมีความเป็นมืออาชีพอีกด้วยนะเพราะว่าเราต้องทำงานใน balance ก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะไป support คนอื่นได้นั่นเองนะครับเอาจริงๆเนี่ยผมคิดว่าถ้าใครที่เจออะไรแบบไหนเนี่ยอยากให้มาคอมเมนต์นะแชร์กันได้นะครับว่าแต่ละคนเจออะไรที่มัน toxic แบบไหนบางทีเราไม่กล้าปฏิเสธนะครับหรือว่ากลัวนู่นกลัวนี่เนี่ยอยากให้ลองมาแชร์กันนะหรือว่าอยากให้ทำคลิปคุยอะไรเรื่องเรื่องนี้เนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ไอเดียหรือว่าแนวทางในการที่จะนำไปคุยกับคนที่มาฝากงาน หรือว่ามามอบหมายงานของเราก็ได้นะครับหรือว่าคุณเป็นคนที่ไม่อยากปฏิเสธงานเองตรงๆเนี่ยก็บอกไปได้เลยนะครับว่าโอเคตอนนี้ผมติดงานของพี่คนนี้อยู่นะครับก็ให้ไปคุยกับพี่คนนี้ก่อนนะถ้าเขาเคลียร์เนี่ยก็เดี๋ยวผมทำให้ได้นะครับแต่ว่าไปคุยกับพี่เขาก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นการปฏิเสธงานทางอ้อมนะครับที่จะให้ เราไม่ต้องชนด้วยตัวเองนะครับเพราะบางทีคุณอาจจะเป็น junior level อยู่อย่างเงี้ยนะครับอาจจะไม่เท่าพี่ๆ senior ที่เขาคุมงานเราอีกทีเนาะก็อยากจะให้เขาไปคุยกับคนที่มีตำแหน่งที่สูงกว่าก็จะดีกว่านั่นเองนะครับหรือว่าถ้ามีใครที่คุยได้ไม่ได้อะไรยังไงเนี่ยก็มาแชร์กันได้นะครับอยากฟังความเห็นทุกคนเนาะว่าเราได้พบเจอประสบการณ์ยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ